สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาเรียกว่ามาแชร์สิ่งที่ผมได้ตัดสินใจซื้อเครื่องเจาะดินนะครับ จริงๆผมเองก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมาก ก็ใช้วิธีการหาข้อมูลจากทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ผมก็จะดูหลักๆก็ดูตามเว็บออนไลน์นี่แหละครับ จุดประสงค์แรกที่ผมอยากได้เครื่องเจาะดินคือไม่อยากใช้ จอบอะ ขุดปลูกต้นไม้อะครับ ก็เลยพยายามดูหาที่มันหน้ากว้างมากๆ ก็ บางเครื่องมันก็จะมีเครื่องพร้อมดอกมาเลยอย่างอย่างอย่างเช่นอันนี้ครับ ก็ ซึ่งไม่มีความรู้อะไรก็ดูดู ซี ซี เป็นหลักแล้วก็ ดูว่าอันนี้มันกว้างเท่าไหร่อะครับ ขนาดอะครับไอ้ตัวเนี้ย ถือว่ากว้างมาก สิบสอง นิ้ว ก็แต่ว่าราคาสูงไปหน่อย ก็ผมก็ดูไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ แล้วก็ บางรุ่นนะครับ มันก็จะมีแบบเขาเรียกว่า ตัวช่วย ตัวช่วยในการยกคือไม่ต้องยกเครื่องแล้วก็ใช้แบบลากไปแล้วก็กด กดเอาก็ แต่ยังไม่เคยไม่เคยลองใช้แล้วก็ยังไม่เคยได้ลองสั่งนะครับ ก็ลองดู หลากหลายรุ่นนะครับ สุดท้ายแล้วจริงๆ ผมก็ตัดสินใจว่า เอ่อเราไม่น่าจะได้ใช้บ่อย ก็เลย เลือกที่มัน ไม่น่าต้องแพงมาก โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ประมาณ ผมว่าประมาณสัก สามพัน สุดท้ายตัดสินใจ ไปที่ร้านดีกว่า เนี่ยครับอตอนนี้ผมตัดสินใจเลือกอซื้อเครื่องตัวนี้เพราะว่าราคา ค่อนข้างถูกมาก อยู่ราวๆ สองพันหกร้อย สองพันหกร้อย แล้วมีดอก สว่านให้อันนึง ซึ่งไม่น่าจะใช้หลายอันนะครับ เพราะว่ามันจะมีปกติถ้ารุ่นแพงๆหน่อยมันก็จะมีแบบ สี่ นิ้ว หก นิ้ว แปด นิ้ว สิบสอง นิ้ว อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ จริงๆอ่ะอยากได้ สิบสอง นิ้ว แต่ว่า สิบสอง นิ้วเนี่ยมันต้องใช้เครื่องค่อนข้างมีความแรงนิดนึง เพราะว่าคือดินแถวๆที่ผมอยู่เนี่ยมันเป็นเหมือน เอ่อมันเหนียวอะเนาะ แล้วเวลาเจาะแล้วมันก็จะหมุนไม่ไป ผมไม่รู้ว่ามันจะจะจับไหวหรือเปล่า คือมันมันต้องใช้มือสองข้างเนี่ยประคอง ประคองไอ้ตัวเนี่ยเนี่ยมันตรงที่พี่เขาจับเนี่ยครับ แล้วคราวนี้มันจะมันจะปั่นแล้วมันสุดท้ายแล้วมันจะเหวี่ยงมือครับ ถ้าเกิดว่าไม่แข็งแรงก็ก็มีเหนื่อยเหมือนกัน ก็ก็เลยโอเคงั้นเอาประมาณแค่หน้าแปดนิ้วก็พอ คิดว่าถ้าต้องการขุดหลุมใหญ่ๆจริงๆ อันเนี้ยเขากำลังแนะนำผมว่าเติมน้ำมันเก้าเก้าห้า เบนซินนะครับ แล้วเขาก็จะขีดตัวแบ่งมาให้เสร็จปุ๊บแล้วเขาก็บอกว่าให้เติมน้ำมันเท่านี้ แล้วก็ที่เหลือก็เติมน้ำมันออโตลูปเข้าไป ซึ่งซึ่ง เราไม่มีความรู้ก็เลยเขาก็เลยแบบขายทั้งขวดทั้งขั้นตอนให้เรียบร้อย เพื่อเพื่อความง่าย อันนี้ครับเป็นน้ำมันอัลตราลูปเขาก็เลยให้ซื้อมาด้วย ผมก็เอาปลอดภัย แต่เห็นเขาบอกว่าร้านเกษตรบางร้านเนี่ยมันมีน้ำมันที่ผสมแล้วขายเลย ก็ต้องไปดูเอาว่าแต่ละที่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง โอเค